สวัสดีผู้ชมท่านด้วยนะครับวันนี้ผมช่องบาสกันอีกครั้งนะ เอส เอ บี นี่ <laughs> วันนี้นะครับ ไม่ได้มาเล่นตัวแฝงหรืออะไรแต่อย่างใดนะเซตหนูครับ mp5 เจาะเนื้อนั่นเอง เซตหนูที่ใครหลายๆชอบเลยใครหลายๆคนเนี่ยชอบชอบนะสำหรับเซตหนู เดี๋ยวมือที่ผมจะลงนะฮะก็คือไล่ปิดกั้นนั่นเอง ถามว่าไล่ปิดกั้นเนี่ยของมันดีไหมไม่ค่อยดี พูดตรงๆเลยว่าของไม่ค่อยดี แต่ว่าเรามาเล่นกันดีกว่า ไป มากับเพื่อนร่วมทีมสี่คนเพราะกับเซตใหญ่หนึ่งคนนะฮะ โอ้มีแต่ลูกซอง มีลูกซองอยู่สองคนนะฮะ ยังไงกูก็เล่นรูดเนื้ออยู่แล้วล่ะฮะ ส่วนพี่เซตใหญ่เราเนี่ยก็น่าจะยักษ์จริงๆนะฮะแต่ว่าผมคิดว่าเขาไม่น่าจะเล่นเก่งอะไรนะ เวลแค่สิบสี่เอง น่าจะเล่นไม่ค่อยเก่งนะฮะ ว่าอย่าไปหวังพึ่งเพื่อนเดือนฮะพึ่งตัวเองดีกว่า จะได้เล่นเก่งให้เยอะทีนะ อ่ะได้ยินเสียงผมพูดหรือเปล่าครับเนี่ยไม่มีไมค์พูดแต่ผมไม่มีตังค์ซื้อไมค์ ไปเกมมาแล้วนะฮะ จะไม่ต้องสะกดสคริปต์หรืออะไรเลยตอนนี้ช่างมีคนเกิดนะครับ เดี๋ยวไป airdrop วิ่งไป airdrop ก่อนเลยแล้วกันนะ airdrop ที่ไม่ได้ drop มาจากเครื่องบินเนี่ย airdrop ตรงเฮลิคอปเตอร์ airdrop เฮลิคอปเตอร์ไม่ค่อยมีของดีไหม ต้องเสียงเอา ไม่ถึงโดหรอก ของโคตรเกลือ เกลือสุดๆเลย เดี๋ยวผมขอไปเปิดกุญแจตอนนี้นะฮะในห้องเนี้ย กุญแจตั้งสามหมื่นแม่งไม่มีอะไรเลยเสียไม่มี เปิดไปหลายครั้งแล้วเว้ย ได้ของดีอยู่บ้างนะฮะ แต่ส่วนใหญ่จะแต่ส่วนใหญ่จะเกลือ โคตรน่ารำคาญเลยบอทจริงๆ เกลือเลี้ยงเปิดประตูเข้ามาหาหนู ดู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 มัน อืมอืมอืมเว้ย ขอโทษสำหรับคำหยาบด้วยนะฮะแต่ว่าน่ารำคาญจริงๆด้วยบอทอะ ก็เข้าไปเลย จะได้มีเลเซอร์สองอันนะ สมมติ ห้องนี้ไม่มีอะไรดีเท่าไหร่นะ ที่บอกเขากำลังเสริมนะครับ เสียงอะไรวะนะ เสียงอะไรวะ คนปะวะนะ คน เนาะ แม็กหมดพอดีเลย เพื่อนเขาอยู่ไหนเราก็ไม่รู้นะ มีปะวะ ไม่มีนะเดี๋ยวเขาเพิ่มแสงหน่อยแล้วกัน โอเคแสงประมาณนี้น่าจะได้นะน่าจะมองเห็นชัดแหละ ผมนะครับไม่ใช่ทุกคน ถ้าผู้ชมดูท่านเนี่ยเดี๋ยวผมเพิ่มแสงให้แล้ว ไม่มีอะไรดีเลย ไบซันก็เจาะสอง หัวบ้านว่ะ ไบซันก็เสียไปเยอะอยู่ เพื่อนตายไปหนึ่งนะฮะตรงบ้านพัก อยู่ที่ผมเล่นเงียบๆใจเย็นใจเย็นหน่อยนะฮะก็ได้คิวเลย ตรงนี้มีของฟาร์มค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ มันเดินไปหาใครวะ ข้างหน้ามีคนเหรอมันบอกมันเดินไปงั้นอ่ะ กระเป๋ามันเล็กอ่ะ อะไรเอาสบู่มาให้ทำไม คนละบอก ตรงบ้านพักมีตัวอยู่นะ แหลกว่ะ เดี๋ยวดักคนวิ่งจากบ้านพักเลยอะ น้ำเซ็ตใหญ่
Enemy over here! Get ready. Something's up.
น่าจะเคลียร์ของอยู่นะตีบ้านพักน่าจะยิงกันเสร็จแล้วเคลียร์ของอยู่ วิ่งมาวิ่งตัวนึกว่าคนเลยคุย วิ่งมานึกว่าคนนี่ฮะ เอ๊ตกใจหมดเลยวิ่งมาอย่างกับคน กำลังจะยิงแล้วเมื่อกี้ กำลังจะลั่นไกลอะไรมันวิ่งมาอย่างกับคนเลยวอดเวท ช่วยเพื่อนก่อนดีไหม
Understood.
คน
Understood. Enemy detected. Understood. Need backup. Understood.
ตายยังวะ ยังไม่ตาย อุ้ยยังไงจะตาย โอ้เกือบไปรอด ดูเซตมันดูเซตมันดูเซตมัน ดูเซตมัน ดูเซตมัน เห็นแล้วมันโคตรเปลืองกระสุนเลย โคตรไม่คุ้มค่ากระสุนที่เสียไปเลย ปืนดูเซตมันดี ก็ต้องทำใจแหละนี่ไล่อะเนาะ ไม่ใช่คลังแสง เมื่อกี้ผมก็ได้ได้ยินเสียงอยู่นะฮะไกลๆตรงโน้นเลย ไกลๆข้างหน้าเราเนี่ย ได้ยินเสียงอยู่ ก็นึกว่าตายแล้วไอ้เหี้ย มาเซตมันโคตรโสกังอะไอ้เหี้ย หิวเหรอต้องหิวเหรอเหี้ย หิวเหรอวะเนี่ย หิวสัตว์ หิวเก็บของกินมาซะเยอะเลย คนก่อน บอดเลย คนที่กลัวจะเป็นคนก็บอกว่าบอดบอดบอดไว้ก่อนนะ ทุกคน เพื่อความสบายใจตัวเองบอกบอดบอดไว้ก่อน จริงๆคนแหละจะบอกบอดบอดไว้ก่อน มือนี่แหละฟักไอ้สัตว์ ด่าคนอื่นฟักยูฟักยูโว้ย มันเดือสองแตกไปละ ขอผ่าตัดกันแล้ว ไม่ใช่พีพีแน่เลยกับสามอะ ใบตอนยิงช้ากว่านะ แต่ว่ายิงไกลกว่า จะสงสัยอย่างหนึ่งนะว่าเซตแบบนี้นี่มันลงปิดกันได้ไหม เซตโสกลางนะมันลงปิดกันได้หรอ ฟอบยิงดิน่ะ ยิงน่าเกลียดโคตร ยิงกีแขนขาจะดำหมดเลย ยิงกีแขนขาแดงแขนขาดำหมด ตีลงบ้านคักมันมาอย่างนี้ จะมาผมก็คงเป็นศพแล้ว มันมา ยิงใครอ่ะ ยิงใครอ่ะ
I'm under attack! Over here!
ยิงใครอ่ะ เลือดยิงใครวะ
Someone's here! Need help!
ไม่ไม่ยิงให้มันตายตายสักทีอ่ะ มีสองตัว ขอเก็บของเพื่อนซะหน่อย ที่ตกใจหมดคุณ สัตว์ ไม่ใช่ของเพื่อนเหรอเนี่ย อ้าวสิทธิ์โจรสิทีนี้ มีเอาหกพันเลยอะ อ๋อถอดเป๋าดีกว่า จริง ไป เอาถอดเป๋าไป ในคลิปนี้เนี่ยขอจบตัวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อาจจะไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมายสำหรับคลิปผมนะ แต่ว่า ขอให้คนมีความสุขกับคลิปผมแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ เสียงเฉย